เริ่มแล้วค่ะ ธปท.เปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้ ช่วยลูกหนี้ NPL ปิดหนี้เสียเคลียร์ประวัติ ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.กระทรวงการคลังและภาคสถาบันการเงิน เดินหน้าแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน เปิดให้ประชาชนค่ะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการปิดหนี้ไวไปต่อได้อย่างเป็นทางการแล้ว ตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยที่เป็นหนี้เสีย ให้สามารถปิดจบหนี้และเริ่มต้นทางการเงินได้ใหม่อีกครั้งโดยโครงการดังกล่าวนะคะ เป็นกลไกเฉพาะกิจสำหรับช่วยลูกหนี้บุคคลธรรมดา ที่มีภาระหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้ทุกประเภทสินเชื่อ กับผู้ให้บริการทางการเงินทุกแห่งรวมกันไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อราย ณ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาและสำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติตามเงื่อนไขนะคะ สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ผ่าน สาม ช่องทาง ได้แก่ หนึ่ง เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทย สอง ค่ะ เว็บไซต์บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดหรือแซม และ สาม ช่องทางของสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ทั้งนี้ในระยะแรกโครงการจะครอบคลุมลูกหนี้ของธนาคารพาณิชย์และบริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงินของธนาคารพาณิชย์ก่อน และหลังจากลงทะเบียนแล้วนะคะ ลูกหนี้จะได้รับการติดต่อจากแซม หรือผู้แทนของแซม โดยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธปท.หรือ call center ของสถาบันการเงินเจ้าหนี้เดิม ตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปค่ะ